ก
มึงเขาให้15 นาทีมึง
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับบูมนะครับรับบทเป็นเดทครับ
ครับ
เธอเด็กกว่าฉัน
เธอเด็กกว่าฉัน
ใช่อ๋อตามลำดับเด็ก
จะเป็นได้เลย
สวัสดีครับอิน สารินครับรับบทเป็นรติครับ
ครับ สวัสดีครับเกรทครับรับบทธีรธรครับ
อ่า
ก็พวกเราทั้ง 4 คนเป็นนักแสดงจากเรื่องจารึกรติชานะครับ Memoir of Rati ครับ
ขอชัดๆได้ไหมชื่อซีรีส์มันอ่านยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก
จารึกรติชา
จารึกรติชา
ภาษาอังกฤษเป็นยังไงครับ Memoir
Memoir of Rati
อ่า
มึงทำให้มันยาก
พอดูจากชุดแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็คือไม่ได้แบบดูเป็นยุคสมัยนี้เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
เป็นสมัยไหนครับ
นั่นแหละค่ะอยากรู้ว่า
เออ
อันแน่
ส่งคืนด้วย
กูเบื่อการสัมภาษณ์ของมึงมากเลย
พี่อินไลฟ์
มันไม่ได้ใจความเลยอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
โอเค เป็นไงเป็นไงความรู้สึกวันนี้เป็นไง
ซีรีส์
ครับผม
พีเรียด
ใช่
เรื่องแรก
ครับ
ประเทศไทย
นั่นแหละ
จริงปะเนี่ยของประเทศไทยเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นของ GMMTV
ของ
ครับก็จารึกรติชาเป็นซีรีส์ Y Boy Love เรื่องแรกของ GMMTV ครับ
ครับผม
ที่เป็น period ด้วย
ใช่
period ก็เมื่อกี้ที่ถามยุคใช่ไหมครับ ก็เป็นยุคสมัยประมาณรัชกาลที่ 6
ใช่แล้ว
ก็ไม่ไกลมากเนาะ
ไกล
ไม่
หรอฮะ
ไกลอยู่นะ
ไกลไกลอยู่แต่ไม่ได้ไกลมาก
เกิดปีไหนจ๊ะ
ไม่ได้พีเรียดเยอะไปขนาด
ประมาณ 1-2,000 กิโลได้
ซึ่งใน
ครับ
ซีรีส์เรื่องเนี้ย
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาได้เลยครับ
เพราะด้วยความที่ซีรีส์
ครับ
เป็นพีเรียดเนาะ
ครับ
แปลว่าภาพในเรื่องมันก็ต้องแบบ
ครับผม
ยากใช่ไหม
สวยงาม
ภาพในเรื่องจะสวยงามอยู่แล้วครับ
ครับ
อะไรที่มันยากสุด
ยากสุด
ที่เราเข้าฉากแล้วโอ้โหทำแบบนี้ได้ด้วย
โหยากสุดต้องถามคนนี้ คนนี้เจอสิ่งที่ยากสุด
ไม่ ผมว่ายากสุดอ่ะแล้วแต่ตัวละคร
แล้วแต่คน
ละครก็มีความยากที่แตกต่างกันเนาะ
แต่ถ้าองค์รวมสิ่งที่ยากก็คือน่าจะเป็นเรื่องอากาศ
ใช่
ของประเทศไทยกับสถานที่
ใช่
เพราะว่าเราแต่งตัวแบบนี้นี่แหละแต่ว่าถ่าย
ใช่
outdoor ตอนหน้าร้อนครับ
ใช่แล้ว
ภาษามีภาษามันเหมือนปัจจุบันไหม
โอ้ก็เป็นภาษา
ภาษาพูดแต่ว่าก็จะมีความคล้ายๆครับ แต่ว่าจะมีบางคำแล้วก็พวกคำอุทานต่างๆ บางทีต้องถาม Chat GPT ก่อนว่า <laughs> หรือว่าถามผู้กำกับก่อนว่าพูดได้ไหมครับ
ขอนิดนึงอันไหนที่เรารู้สึกว่า
อันนี้ผมเอาจริงผมอะ
คุณพระ
คืนแชทไปแล้ว คืนน้องไปแล้ว
คืนน้องไปแล้ว
คุณพระ
ส่วนใหญ่จะเป็นราชาศัพท์
ราชาศัพท์
ที่เยอะครับ
หรือสรรพนามเวลาเรียกแทนตัวแต่ละคนอะไรเงี้ยมากกว่าครับ
อย่างเช่น แนะนำตัวชื่อเต็มหน่อยครับ
โอ้ยเริ่มจากพี่เกดเลยครับ
แนะนำตัวชื่อเต็มหน่อย
ครับผมพระสุรธีธรรมชนะพิษครับ
อยากให้
อ่ะเริ่มเลยมา
ในละครอ่ะ ในซีรีส์อ่ะ
เลยเหรอครับ
เลย
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ย
อ่ะ
สวัสดีครับหม่อมหลวงเดชาภัทรพีสุริยกรครับ
โอ้โห เป็นหม่อมกระหลวง
หรือเรียกสั้นๆว่า
นายน้อยเดชครับ
นี่ ครับผมชื่อยาวที่สุดแล้วครับผม สวัสดีครับครับผมไอเมฆครับ
เรียกเต็มๆว่า
ไอเม
เรียกย่อๆว่า
ฆเมฆ
มีครบด้วย
ของผมเหมือนกันครับชื่อรติครับ
ครับ
แล้วก็เรียกว่ารติครับ
เรียกยาวๆล่ะ
รติ
ช่วยด้วย อะไรกันครับเนี่ย
พอสังเขปให้หน่อยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
ครับ
ได้ก็จริง ๆ แล้วตรงตามชื่อเรื่องเลยครับ จารึกรติชาถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือสมุดบันทึกของรตินะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการก็คือผมนั่นเองครับ ก็คือผมเนี่ยเริ่มเรื่องมาก็จะเห็นกันวันนี้แล้วล่ะ EP 1ก็คือการเดินทางจากประเทศฝรั่งเศสมาที่ประเทศไทยสยามประเทศนะครับใน
ครับ อือฮึ
moment นั้นเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับพิธี
ครับ
นะครับเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ พี่เลี้ยงพระพี่เลี้ยง
พระพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
พยายามเติมพระให้มันเป็นแบบว่า
ครับ ให้มันดู
ราชาศัพท์
ราชาไม่ใช่ราชาศัพท์จ้ะต่อเนื่องต่อเนื่องไปต่อเนื่องไป
คอยแบบพาไปเที่ยวพาไปกินพาไปช็อปพาไปใช้อะไร
พาไปเปิดหูเปิดตาเพราะว่าเขาไม่ได้กลับเมืองไทยมานานมากแล้ว เพราะว่าเขาถูกเอานำไปเลี้ยงอยู่ฝรั่งเศส
ใช่แล้วก็แบบก็เลยเป็นความสัมพันธ์ของของคู่นี้
นาน มาก ครับ
แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยเป็นคุณครูสอนภาษาฝรั่งเศสที่โรงเรียนด้วย
อือฮึ
ก็จะมีนักเรียนของผมนะฮะนายน้อยเดชแล้วก็
พะโลงของผม
พาลงจริงๆพาลงหน้าห้องนะครับ
พะโลง แอบเรียน
ครับ
แล้วก็คู่นี้เขาก็จะเป็นยังไงบ้างครับคู่คุณ
คู่ผมนะครับ เจอกันครั้งแรกก็ต่อยกันเลยครับ
เฮ้ย
ใช่แล้วต่อยกันเลยเนี่ยเหมือนตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามวยอะไรนะ มวยตับจาก
มวยตับจาก
ซึ่งจะปิดตาต่อยครับผมแล้วก็เหมือนกับแบบเขาว่าปิดตาไว้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ท้าว่าไหนใครจะมาต่อยกับข้าเพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นเซียนมากมวยตับจากเนี่ยเขาจะเซียนเลย
ก็คือจะมั่นใจเป็นคนมั่นใจ
ใช่ด้วยความที่เขามีสามัญชาศักดิ์แล้วก็มีแบบการเรียนเขามีแบบการเรียนรู้มาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีทริคในการใช้ต่อย
อืม
แล้วก็จะชนะมาตลอดอย่างเงี้ยแล้วเมฆเห็นปุ๊บเมฆก็เลยเข้าไปต่อยด้วย
ก็เลยเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกัน
ใช่
ถูกไหมครับ
อะไรนะครับ
เต็มหมัดเลยไหม
โอ๊ยต่อยตลอดอยู่แล้ว ทุกเรื่องก็น่าจะเห็นมานะครับตั้งแต่หลาย ๆ เรื่องมาก็ต่อยกันตลอดเลย
เพราะว่าเรื่องอื่นปกติจะโดนคนอื่นต่อย
ใช่
ไม่รู้จะไปลงที่ไหนมาลงที่นี่
ใช่
แต่พอในเรื่องฐานันดรเราต่างกันมากเหมือนกันนะ
ครับผม
ใช่
ใช่ครับต่างมาก ๆ เลย เพราะว่าเขาเป็นถ้าตามในเรื่องจะเป็นอะไรนะ เป็นเหมือนคนมียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยครับส่วนตัวเมฆนะ
เป็นท่านหมื่นท่านหมื่น
ใช่ แล้วตัวเมฆไม่มีเลย เป็นบ่าวเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นบ่าวรับใช้
ใช่เป็นบ่าวรับใช้
สะอื้นสะอื้นสะอื้น
เป็นจะอื้นอะไรอ่ะ
ให้มันดูเศร้า
ให้ดูน่าสงสาร
เศร้าให้ดูเศร้า
แล้วก็จนมากๆไม่มีเงินต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าขมวดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของต่างวรรณชนชั้นครับแล้วก็การที่รักกันไม่ได้เพราะว่าเป็น
ครับ
boy love เนาะในสมัยนั้นก็คือแบบ
เป็นรักต้องห้าม
เป็นรักต้องห้าม
ครับ
คือเขาต่างกันที่ชนชั้น ของเราเหรอคะ
ของเราส่วนใหญ่จะโฟกัสที่พี่เกรทบอกเลยเป็นรักต้องห้าม
เป็นรักต้องห้าม
ก็คือสมัยนั้นแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าชายรักชายถือว่าผิดกฎหมายด้วย
ใช่
ที่จะเล่าในเรื่องของจารึกอะ
เราจะถูกลงโทษ
ใช่
เราก็เลยต้องแอบแอบกันไป
ใช่
แต่ไปทุกที่ที่คนเขาไปกัน
จริง
แอบกี่โมง
เราก็เลยแอบไปด้วยกันไปงานวัด
แอบไปงานวัดด้วยกัน
แอบไปลอยกระทง
แอบไปไหว้พระ
แอบไปงานประจำปี
แอบไปพายเรือ
สหายไปเที่ยวกัน
ใช่แต่ว่าเขามีแบบแอบจับมือกัน
จริงเหรอ
เป็น moment
ความคลั่งรักของเขาเนี่ยคู่เนี้ย
คู่นี้จะ sweet
sweet หวานหวานๆตามง้องอนกัน
เดี๋ยวจะเห็นใน EP 1ก็จะรู้สึกว่าเหมือนตอนจบเลยอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย เออจบเลย
มัน sweet ไง
เอาข้ามไปเลยเหรอ
ไม่ได้ดูตอนแรกเลย
มันคือโอ้มันแบบ happy ending แล้วตั้งแต่ EP 1เงี้ยครับ
พอ EP 2อ่ะ
โอ้โหขมเลย เราเล่นนะเขาบอกครับผม
ไม่ขมไม่ขม
คู่นี้คืออะไรไง
ครับผม
spicy
อ่า
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
เข้มๆหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนะ
ลุยๆครับ
ขาวๆหน่อยครับคู่นี้ไม่ใช่เข้มๆขาวๆหน่อย
นะครับ
ตลอดเลยอะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าชอบกินเผ็ดครับผม
เผ็ดมากเผ็ดน้อย
เผ็ดมากน่าจะมากครับผมเพราะเป็นคนแซ่บ
เออเอาเลย
ตอนแรกได้มาดูกับแฟนๆด้วย
ครับ
มีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรจะบอกแฟนๆก่อนที่จะมาดูกับเราไหม
ได้เห็น EP 1ครับ
ใช่
ขอบคุณนะ
แน่นอนอย่างแน่นอนแล้วก็
ขอบคุณมากๆเลย
น่าจะได้เห็นตัวอย่าง EP 2 ด้วย
ใช่
ใช่เหรอจริงเหรอเออ
วันนี้เห็นผู้กำกับด้วยนะครับ เห็นผู้กำกับด้วย
เห็นนักแสดงกิติมศักดิ์นะครับพี่เกตนะครับ
กิติมศักดิ์
แล้วคุณต้องไปไงต่อ
อะไรนะ
ต้องไปไงต่อ
ไม่เห็นครับ
เดี๋ยวอู้กลับก่อน
อ่าฮะ
อะไรแจ๊สเปอร์เรียกตัว
ต้องไปรับแจสเปอร์ต่อ
ไม่อยู่ก่อนอยู่ก่อนจริง ๆ ตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่วันปิดกล้องอ่ะ จริง ๆ อยากให้ on ไวตั้งแต่วันนั้นเลยอ่ะคือปิดกล้องปุ๊บอยากให้มัน on เลยอ่ะเพราะว่าอยากดูซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็จริง ๆ เราได้ดูแบบบางซีนคร่าวๆไปแล้ว คือภาพต้องการันตีได้เลยว่าภาพสวยมาก
มากมาก
แล้วก็บรรยากาศที่ทุกคนจะได้รับเนี่ยคือเหมือนย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 6 จริง ๆ เลย
พร้อมกับพวกเรา
ใช่
ครับ
แต่คือจริงๆ กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะตั้งแต่แบบแบบ trailer ที่ออกไปอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งวันนี้เองบัตรก็คือแบบโซเอา
อุ้ย
อุ้ย
จริง
เราไม่รู้เหรอ
เรารู้ไหม
บอกแล้วว่าแผน
เรารู้แหละ
แผนเหมาของเราได้ผล
จริง จริงๆเราแอบมาคุยกันหลังบ้านกันสี่คนนะครับจริงๆว่าเรา
เท่าไหร่นะ
เราลงขันไหม
เราเหมาเหรอ
เราลงขันไหมใช่
คุยกับพี่เกดว่าพี่เกดเรามาลงขันกันไหมอย่างเงี้ย
CEO อย่างคุณอินอยู่ต้องลงขัน
โอ้ยไม่หรอกครับ
ต้องเป็นครูสอนฝรั่งเศส
ใช่ครับ
ต่างกับฝรั่งเศสปัจจุบันยังไง
โอ้
โอ้อันนี้เป็นงานหินเหมือนกันครับ จริงๆ ตอนที่รู้ว่าจะได้รับบทเป็นครูสอนฝรั่งเศสเนี่ยแปลว่าต้องพูดเก่งใช่ไหมครับพูดภาษาฝรั่งเศสเก่งก็ขออันดับแรกเลยคือผมขอรีบไปเรียนก่อนเลย เพราะว่ากลัว <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับ ก็ไปเรียนกับครูสอนฝรั่งเศสจริงๆนะครับ แล้วก็ตอนถ่ายทำอะครับก็คือจะมีคุณครูเขาประกบด้วยทุกซีนเลย แล้วก็ผมคิดเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาเวลาถ่ายทำนะครับ ก็คือผมแบบว่าแปลเหมือนอ่านจีนแล้วแปลพินยินนะฮะผมคือแปลเป็นคาราโอเกะออกมาก่อนแล้วค่อยจำเพราะว่าภาษาฝรั่งเศสอะ vocabulary มันไม่สามารถจำได้จริง ๆ มันยากจริงๆอะก็เลยเวลาถ่ายก็คือให้คุณครูพูด แล้วก็ผมก็คือพูดตาม ประโยคต่อประโยคเลยแล้วก็มันจะแม่นแล้วมันก็จะไม่ถูกไม่ผิดเลยอะครับใช่
จริงๆหนังคูไหมว่า
ไม่ถูกเลย
โอ้โหท้าความมานานท้าความมานานมาก
พูดมานานสุดท้ายผิดอยู่ดี
ต่างต่างต่างเพราะว่ามันเป็นนอกจากเป็นฝรั่งเศสแล้วอ่ะเป็นฝรั่งเศสที่เป็นราชาศัพท์ด้วย เพราะขนาดคนที่เล่นเป็นคุณพ่อผมพี่เดวิดเป็นคนฝรั่งเศสก็พูดไม่ได้ต้องไปเรียน เพราะว่ามันเป็นฝรั่งเศสแบบตัวสะกดยากมากๆครับก็คือต้องไปเรียนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เรียกว่าเรียนพร้อมเจ้าของภาษาเลย
ใช่พี่เดวิดบอกว่าเขายังแบบยังไม่แม่นเลยเหมือนกันก็ต้องไปเรียนเพิ่มนะครับ
พี่อินพอจะแบบได้สักประโยค
ผม
แนะนำตัวแนะนำซีรีส์หน่อยแนะนำซีรีส์
แนะนำตัว
แน่นอนเลย
ไม่แนะนำว่าเรื่องอะไรไง
ไม่ส่วนใหญ่จะเป็นคำมากกว่าอ่ะยกตัวอย่างเอาแค่คำว่าพ่อคำเดียวเนี่ยก็คือ père
แปะ
ฮะ
père
มีความจีนๆเหมือนกันนะ
PERE père เออ
แปะ
หรือว่าแบบแม่อย่างเงี้ยครับก็แบบมาคุ้งหรือว่าเออ
มาคุ้ง
มาคุ้งมันก็จะมีเหมือนกับฮอนคู่คอควายอยู่ในคอครับอย่างนั้นนะ
แล้วสมมติถ้าเรียกพี่เรียก
ก็จะเป็นชื่อเลย
เป็นชื่อเลยครับ
ก็จะเป็นที่ชื่อเลยครับผม
ซึ่งพี่เกรทต้องพูดกับพี่อินใช่ไหมเราก็ต้องสามารถพูดได้ใช่ไหม
แปลก
ไม่
เอาสิเอาสิ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แบบ
คำมันยาก
daddy daddy
daddy อ๋อ
ไม่เรามีนักเรียนด้วย
อ่ะนักเรียนนักเรียนนักเรียนอ่ะ
เราเป็นนักเรียนหน้าห้องหรือเปล่า
เคยสอนเขาว่ารัฐมนตรีไว้ครับจำได้หรือเปล่า
ในส่วนของรัฐมนตรีนั้นเดี๋ยวขอขึ้นเป็น keyword ข้างล่าง
อ่า
เออไม่พูดไม่พูด
จบเลยเหรอ
คือถ่ายเสร็จแล้วไงอยากให้ดูในซีรีส์
ไม่ถ้าเราพูดไปเลยอ่ะมันคือแบบไม่ได้
เออมันไม่สนุก
ซึ่งบอกว่าพี่อู๋ต้องได้เพราะว่าเราดูผมอยากพูด
เอาอีกเลยอยากพูด
เออ
เชื่อมาเป็นอูนี่
คนที่ไม่เรียนอ่ะได้สุด
อะไรนักแสดงรอบข้างอ่ะ
ครับ
เขาดูว่าเป็นทีมใหญ่มีรุ่นใหญ่เยอะแยะเลย
ใช่ครับ
ดีครับ นอกจากรุ่นใหญ่แล้วก่อนจะไปถึงรุ่นใหญ่เราพูดรุ่นเล็กก่อนดีกว่าเป็นน้องชายผม น้องฟอร์ด
ครับ
ใช่
เป็นหรือว่าน้องทิวาในเรื่องแล้วก็ร้องเพลงประกอบซีรีส์เราด้วย
เพราะมาก
เพราะมาก ทุกคนก็จะได้ฟังกันวันนี้วันแรกเหมือนกันครับใช่ แล้วคุณพ่อคุณล่ะคุณพ่อคุณล่ะ
เพราะผมกับพี่เดวิดครับ
อือฮึ
ก็พลังการแสดงเหลือล้นเหลือเกินนะฮะวันหนึ่งก็นอกจากผมต้องพยายามรับมือการแสดงแล้วก็ต้องรับมือกับพี่เดวิดด้วยนะครับผมเขาชอบแกล้งอ่ะเขารู้ว่าผมแบบจะซีเรียสมากเวลาวันไหนที่มีภาษาฝรั่งเศสเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันยากจริงๆนะมันยากจริงๆคือขนาดผมเล่นมาเป็น10เรื่องแล้วผมว่าเรื่องเนี้ยยากมากๆเลยใครแกก็จะคอยมาแบบ ผมพูดผิดแกก็จะมาแบบแย่หน่อยแต่จริงๆแกก็ช่วยนะ แต่ว่าแกชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้รับมือกับพี่เดวิด
เออ
และรับมือกับพี่แหนมเป็นยังไงบ้าง
ง่ายมากแค่รับบทเป็นลูกกอล์ฟให้พี่แหนมตีเพราะพี่แหนมเขาจะอยู่ท่านี้ทั้งวัน
ไม่ก็ warm คอ
ใช่เขาจะ warm คออยู่
แต่พี่แหนมเขาเก่งมากๆเหมือนแบบภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้เขาจะดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรอย่างนี้
แล้วพอเห็นแล้วอ่ะ
ร้อนเลย
อุ่นอบอะไรส่งอะไรมา ไม่เขาพอเขาเข้า character ที่เป็นตัวละครปุ๊บอะเขาโชว์ศักยภาพของ
เฮ้ยน่ากลัวมากนะ
ที่ดีมาก คือพี่อินเนี่ยเข้าด้วยบ่อยมาก
โดนด่านะ
โดนด่า
คือเยอะมาก
ในเรื่องก็จะเป็นเหมือนกับโดนตัวโดนรับ
ครับ
ของพี่แหนบอีกทีนึงครับ
อย่างหลายคนแซวพอเห็น trailer หลายคนบอกว่า GMM ลงทุนเท่าไหร่ เพราะว่าด้วย production เอยด้วยเสื้อผ้าเอยนู่นนี่นั่น
บอกเขาไป
GMMTV เราคิดว่ามันอลังการขนาดนั้น
ได้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเปิดเผยตัวเลขกับผลประกอบการปีนี้เลยนะ
โอ้โหตาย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 
ประมาณ 20 หลักอะครับ
ด้วย จริงๆพอเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแต่ละคนรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการกว่าที่เคยมา
นี่นะนี่ว่าใหญ่กว่าที่คิดอีก
แต่คนคิดว่าอะไรที่มันยิ่งใหญ่รู้สึกว่าอู้พี่ถาให้มาขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใช่ก็รู้สึกอย่างจริง
เอาจริงๆรู้สึกว่ามัน
จริง
รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่เรารู้แล้วว่าเราจะได้รับบทในเรื่องที่เป็นพีเรียดเรื่องแรกของ GMMTV ก็คือตอนแรกก็คือประหม่ามากตั้งแต่แรกเลยด้วยความแบบเราสองคนก็แบบ ยังไม่เคยประกบรุ่นใหญ่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้มาเจอแบบพี่เกตพี่อินอย่างเงี้ยเราก็มีความเกรงๆในช่วงแรกใช่ครับก็มีความเกรงๆในช่วงแรกแต่ก็มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
รุ่นใหญ่แต่อายุยังน้อยนะ
ใช่ยังหน้ายังเด็กอยู่
ประสบการณ์ในวงการเยอะ
ซึ่งเราทั้งสี่คนก็คือไม่ขอรับค่าตัวเลยเพื่อที่จะ
ก็ภูมิใจในตรงนี้แล้ว
ก็
จริงๆ
ให้อู๋พูดเลยดีกว่า ให้อู๋พูดเลยดีกว่าพี่ถาฟังอยู่นะ
จริงๆ อ๋อ ยังมีค่าข้าวที่ต้องกินอยู่นะพี่ ก็เหมือนตัวละครนั่นแหละครับพี่ถาก็ไอเมฆมันก็ต้องทำงานหาเงินเนาะ
เราคิดไงว่าความอลังการในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้จัดเต็มครับทั้ง production ทั้ง scene ต่างๆ แล้วก็เพลงก็จะไม่ได้มีแค่เพลงของน้องฟอร์ดคนเดียวจริงๆก็จะมีเพลงมากกว่านี้ด้วย
อุ้ยหรอ
ก็พูดได้แค่นี้ไง
อ๋อเราบอกไปแล้วจริงๆก็มีมันก็มี
จะอุ้ยอะไรเขาออกมา
เธอก็จะดุฉันได้ไหมล่ะฉันก็อยากเล่นบ้างอ่ะ
พูดได้ไหมครับพูดได้ไหมพูดได้
ก็เดี๋ยวพี่เดวิดจะร้อง
พูดแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวอูจะร้องสดให้ฟังตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยครับ
สู้ๆครับผม ความรักของฉัน
พอแล้วล่ะไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาเพลงไอ้ฟอร์ดไง
เพราะไหมเพราะเนาะ
ทำไมแห้งกันจังเลยอ่ะ
ไม่รู้คนร้องรับเต็มอ่ะเมื่อกี้
ไม่ความมันมีใน trailer
มันมีใน trailer แล้วมีในตัวอย่างแล้ว
อะไรนะ
เมื่อกี้เกิน7 คำนะ
ความรักของฉันนะเธอ
ไม่ของค่ายเราเขาไม่คิดตังค์เราหรอกมั้ง
เธอรู้เหรอ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่อยากอยู่ตรงนี้
คิดเลยนะ
รอเล่น
ก่อน
โอเคโอเคโอเค
ครับ
แฟนไทยแฟนอินเตอร์ก็อยากรอชมพวกเราสี่คน
ครับ
ให้ฝากแฟนไทยก่อน ฝากซีรีส์
ฝาก
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับกับ ดูชัด
วันนี้ดูตอนแรกแล้วก็ฝากว่าได้ดูเมื่อไหร่
ๆอ๋อได้เลยครับ
ทางการติดตาม
ที่ไหนนะ
ก็ฝาก
อ๋อ
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับกับจารึกรติชา 5432
มันไลฟ์นะนี่ดังเฮ้ยไม่โออันนี้ไม่โอ
โออะไร
ไม่โอเล่
อะไรอ่ะ
นี่
ขอโทษที่เอามาใช้นะคะน้องบูม ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์จารึกรติชานะครับหรือว่า Memoir of Rati นะครับก็จะได้ดูตอนแรกกันแล้วนะครับวันนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับก็จะได้ดูพร้อมๆกับแฟนๆทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้มาก็สามารถดูสดได้นะครับทาง GMM 25 นะครับ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับ สามทุ่มครึ่งครับ
ใช่แล้ว
ก็คือแบบว่าวันเดียวกันได้เลย
ใช่
ถูกใจ
อิ่มเอม
อ่ะ
ปลื้มปริ่ม
อร่อย
เราเป็นไรนะ
อ่ะ
เราเหรอ
แฟนคลับเยอะนะเมื่อกี้ข้างล่างไปอินเตอร์
ใช่ ก็จะเป็นส่วนของฝรั่งเศสลองพูดฝรั่งเศสสิ
อ่ะเริ่ม
ฝรั่งเศส
อังกฤษดีกว่า
ก็บอก
ได้ก็ Tonight we are going to have the first episode of Memoir of Rati, which is จารึกรติชา in Thai, and the channel
GMM
would be
25
on GMM 25
Yes.
At
At
กี่โมงนะจำไม่ได้
2 ทุ่มครึ่ง
8:30.
8:30.
Yes.
And also like to watch again on the Netflix on 9:30.
Yes.
Yeah.
That's right.
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะคะ
อยู่ดูหรือเปล่า
อยู่ดูไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะอ่ะ insert
แน่นอน แน่นอน แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ก็วันนี้เขาลงชื่อไว้แล้วอะค่ะนักข่าวอะค่ะอยู่ดูหรือเปล่า
อ๋อ
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายไลฟ์ครับ
บ๊ายบายไลฟ์นะครับ